ทอดหมูครับท่านผู้ชม หมูต้มแล้วก็เอามาทอด เดินดินกินเที่ยว ทอดให้เป็นหมูกรอบ
ตอนนี้เราเอาหมูต้มมาทอดให้มันกรอบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกับพริกแกงนะครับท่านผู้ชม
จะได้ที่นะครับท่านผู้ชม
กรอบแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเราสับด้วย สับเป็นชิ้นแล้ว เดี๋ยวผัดใส่พริกแกงพริกสดกะเพรา ใส่น้ำมันใหม่ลงไปครับท่านผู้ชม ใส่พริกแกง ไปผัดให้หอมระวังฉุนนะ ระวังฉุนนะจ๊ะ ใส่พริกสดพริกสดหอมๆครับท่านผู้ชม
เจ็บเลย
หอมแล้วก็ใส่น้ำมันหอยหน่อย
แกล้งยายขวัญเหรอ
น้ำตาล ผงปรุงรส
ไอ้บินยังไม่ได้กินเลย
ชูรส ซอสปรุงรส น้ำปลา
เลยเอาตักข้าวมาเลยนะข้าวพอดีเลยน่ะ
ใส่ไปเลยครับท่านผู้ชม
หลานที่สุดแล้วยิน นู่นเลยนู่นเลยไปริมนู่นเลย ริมเลย
แล้วก็ใส่กะเพราตามลงไปจบเป็นอันว่าจบ เป็นไงครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเป็นไง สีสัน น่ากินไหมครับท่านผู้ชม
กินแล้วจะไปใช้เส้นหน่อยยานอน
นะครับตักใส่จานท่านผู้ชม หมูต้มทอด ผัดพริกแกง
กูลูกกูฝากกูฝากให้หลาน หลานกูไง ไปแล้ว
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ หมูต้มทอดกรอบๆแล้วก็เอามาผัดพริกแกงครับกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยถูกใจแน่นอนครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ